สร้างโดรนจิ๋วสุดแจ๋ว อเมซอนจดสิทธิบัตรแล้ว อเมซอนกำลังพัฒนาโดรนจิ๋วที่จะสามารถปฏิวัติการทำงานของตำรวจ พนักงานดับเพลิง หรือแม้กระทั่งหารถที่หาย บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ได้จดสิทธิบัตรในการสร้างโดรนจิ๋วติดกล้องและไมโครโฟน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง เจ้าโดรนจิ๋วจะตอบสนองต่อคำสั่งเสียง แล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายด้วย อย่างเช่น เราสามารถใช้มันตามหาเด็กที่หายไป ด้วยโปรแกรมจดจำใบหน้าเด็ก แท็ก อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือบาร์โค้ดบนเสื้อผ้าของเด็ก หรือไม่ก็สามารถช่วยตำรวจจับผู้ร้ายได้ด้วยนะ และก็ยังสามารถบินเหนือการจราจร เพื่อบันทึกปฏิสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนส่วนนักดับเพลิงก็ยังสามารถใช้โดรนจิ๋วตรวจดูผู้ที่หลงเหลืออยู่ในอาคารที่ลุกไหม้ หรือติดกล้องวัดความร้อนเพื่อช่วยหาต้นเพลิง เทคโนโลยีนี้อาจถูกนำมาใช้ในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย อย่างเช่นเวลาเครื่องบินตก ประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถใช้โดรนจิ๋วตามหารถหากว่าลืมที่จอด หรือไม่ก็ใช้แทน GoPro ก็ได้ คุณผู้ฟังสนใจไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ